ลาบยัง ลาบตุก
ครับ
ลาบปลานิลบ่
ลาบปลานิลครับ
นี่ครับลาบปลานิลมีแต่เนื้อบ่
เอาแต่เนื้ออย่างเดียว
โอ้โหสุดยอดครับ กลางมันเดียว
กลางมันมีเอาออกหมดแล้ว
เอามาแล้ว กลางเอาต้มมันบ่
กลางต้มนี่โค้งกลาง
อ๋อโค้งมัน
โค้งกับหัวต้ม สดน้ำครับ
โอเค
อยู่ให้น้ำไหลลงเลยไม่ไกล คือกัน
อันนี้ ลวกแป๊บเดียวบ่
ครับให้มันน้ำเดือดอีกพอจบเลย
บ่
อ๋อ
ปลาน้ำคว้างมันสิโตสีเขียวอันนี้
โอ้ขาวจั่วเลยที
ขาวตัว
มันซ้ำปลาบ่อสาวนะมันได้เป็นโต
สุดยอดครับเมนูนี้ ลาบป่าปลานิล
ลาบป่าปลานิล
ลาบป่าปลานิลนะ
ลาบป่าปลานิล
ลาบป่าปลานิล เมนูนี้เขา
เมนูใหม่ก็ได้
ลาบป่าปลานิล
คือว่าก้อยปลาใช่ไหมสัน
ว่ามันก้อยมัน
เออมันมีอีกเมนูหนึ่งอีก
ลาบเนี่ยมันสุกนะแต่ก้อยมันดิบ
เอาดิ
ก้อยเดียว
ครับนี้เหมือน
โอ้ยดูชิ้นงามมากเลย
ใครๆเอง
มากินเด้อมีถ้วยใส่
ปรุงแล้วเหรอ
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
ตักเลย
ลาบป่าปลานิลครับสุดยอดครับ นี่กำลังสิข้นครับ นำเสนอเมนูนี่ มีหากินมองนี้ได้มองเดียว
อย่างเดียว joe channel
joe channel นะ
joe channel อย่างเดียว
ลาบป่าปลานิลโอ้สุดยอด แต่ว่าหาปลาคอบ่ไทยได้อยู่มื้อนี้
<laughs> มันหมัน
<laughs> ทิปก่อนยังมาเอาแต่ปลาคอ
โอ้มันมีขวดใหญ่เลยแต่โจก็เห็นขวดใหญ่ขวดใหญ่ผมพูดเต็มอันนี้ขวดที่สองมันนี่
เหรอ อ๋อ เหรอ
ครับ
ไม่มีหรอก โอ้ข้าวคั่วเขาเป็นเม็ดเลยเนาะ
ครับก็ขัวเมื่อวานนะครับทำนี้มันจะค่อยได้ยำ
หอมหอมหอม
ใหม่ๆสดๆมันจะค่อยได้ยำ
อ๋อ
กันตำแรกแล้วมันไม่ได้ยำ
แม่นอยู่ดอก
<laughs>
พวกพริกนี่กับความไม่ไหม้กัน
ใหม่ๆสดๆ
ยอด
สอบความเผ็ดบ่
แล้วแต่มักแล้วแต่เทป
สำ นี้พอดี
กินในปลากินในกระแสบดอก
เอา แม่น ราดด้วย บักเปรี้ยว
เปรี้ยวน้ำเปรี้ยวเฮา หมุนใส่จวดๆเลยบ่
มันจะจวดๆเลย โอ้ยน้ำลายแตก
ฉันได้ไปใส่อยู่ กินในหม้อแล้ว
มันไม่มีอันนั้นนะตักไปเลยเอาตั้งไปเลยตั้งไปเลยหม้อตั้งไปแล้ว
กินหม้อแล้วจบรส
ไม่ใช่ว่าหม้อหรอกมันเป็นถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่ๆของเรา เนี่ยเราทำ
เราจะทำอะไรก็แล้วเขาแหละนั่น นี่ เมนูนี่
เปรี้ยวสุดยอดเลยเนี่ย
สองเปียงก็พอแล้ว
มาตรฐานเลยนะ โอ้ขนาดแค่สองเพียงมันก็น้ำไหลแท้
น้ำแตกน้ำแตนแล้ว ผงนัวนิดนึง
ผงนัวขาดไปได้เลย
ขาดไปได้นิดนึง ปรุงรส
<laughs> เป็นโรคจิต
เป็นโรคจิต
<laughs> เห็นยังนี่กระซามต้องใส่
ผงนัว ปั่นใบกับเขากิน นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอ้นิดเดียว
นิดนึงนิดนึง้
โอ ยขนาดนิดเดียวแล้วเนี่ย
นิดนึง นี่นิดนึงเอาคืนเอาคืน เดี๋ยวเอาคืนนะ นิดนึงนิดนึงน้ำปลาน้ำปลา น้ำปลา ปลานิดนึง กินน้ำปลาหมดขวดนี่ก็กลับมานี่
อ๋อโอเคจัดไป
โอเค คนนี้ ไม่ต้องคนคัก
บอก
เพราะว่าเนื้อปลามันสิ
มันจะเละ
มันจะเละไง
อ๋อเพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติปลาป่า
บ่อปลา joe channel
อ๋อ
หอมปะกินหอมปะ
โอ้หอมสุดยอดเลย หอมก็คั่ว จุ๊บทีนี้ลงตัวไม่ต้องซิม
บ่ต้องซิม
มาตรฐาน แบบ จานก็จำกัด
ประมาณมาหลายวัน
ซ้ำก็จำกัดจำกัดทุกอย่างเหลือแต่สิใส่ใบตองกิน
มันอันนั้น มันมาตะ เอามาเฮารถขนบ่มีฟอร์จูเนอร์มา
โอ้ยมา
โอ้สุดยอดครับ โอ้เต็มซ้ำเลยเต็มจานเลย
ไม่เอาหัว
แต่งนิดนึง
ตกแต่งนิดหน่อยนะ
แต่งนิดนึง
หัวว่าจะไปล่างนี่จะไปล่างอีกต่างหากนี่
ผมเรียนมา อาจารย์ก็บอกว่าทำอาหารทุกอย่างไม่ต้องกิน อร่อยเลย
แม่นบ่
ครับ
แต่ซิมมันจะบ่แซ่บ
ชิมบ่แซ่บ
ต้องกะแล้วลงตัว
เราบอกว่า ลงตัว กาได้ลงตัวได้
ออกเบิดเลยเขาบ่ฮ้อน
น้ำเปล่าวะ
โอ้อันนี้คือแสดงใช่ไหมตกแต่งใช่ไหม
ตกแต่ง
ทำต้มลวกนะ
อ่ะ ครับเสร็จแล้วครับ
ไม่
โอเคเรียบร้อยไปเลย
ลวก มันลวก มันจะไหม้
การันตีให้ดูว่า
แซ่บบ่แซ่บ
ไม่ยกสังกะสีออก
เป็นไง
ยกสังกะสีออกมา
มีการซิมมันบ่ ไม่ซิมก็ซิม ซิมลาบป่าปลานิล
ลาบป่าปลานิลสูตร joe channel
เนื้อนิ่มมากบ่มีกลางเลย
บอครับบึกกัน ปลานิล